วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปซื้อกระถางต้นไม้ครับ
เจอกระถางต้นไม้ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
บนรถไง
ฮะ
บนรถ
อยู่บนรถโอ้ยเราอยู่จังหวัดอะไร
โคราช
โคราช เรากำลังจะ พาไปซื้อกระถางต้นไม้เพื่อที่จะมาปลูก ต้นไม้ที่บ้านประดับร้านนะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่กับน้องไตเติ้ล โอ้โห เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านต้นไม้นะครับผม เรามาถึงร้านต้นไม้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆไปดูต้นไม้นะครับเดี๋ยวให้น้องไตเติ้ล นะครับพาเราไปดูนะครับ ปาไตเติ้ลพาไปดูแล้ว อันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านต้นไม้กุดม่วงนะครับผม
เหลืออยู่ต้นละ10 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นที่10 ต้นก็15 บาทถ้า10 ต้น100เดียวได้นะคะ ที่พวกเข็มพวกนี้ค่ะได้นะ 20 บาทได้นะ
อันนี้ต้นอะไรครับพี่ไตเติ้ล
นะ
เห็นไหมเห็นต้นอะไร
เข็ม
ต้นเข็ม
พี่แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมาเหมือนคุณยายมากเลยนะ หัวหาว่าเอาไปทำงานไหม ไปที่ตัวกับพี่
อ๋ออันนี้ชุ่มฉ่ำ เต็มไปด้วยฝนนะครับช่วงนี้พายุเข้า เราก็เลยพามาเลือกต้นไม้ กัน
โคตรรวย
โคตรรวย
เออไอ้น้องผม
อันไหนที่35จะให้น้องรวมกันที่3 ต้น100เดียวได้นะคะ
ครับผม
เต้ครับพี่ฝากเอาไอ้กอนั่นเข้ามาข้างในด้วย ที่แยกแล้วก็เมื่อคืนฝนตก
ร้านนี้เขาต้นไม้เยอะมากเลยอยู่ที่กุดม่วงนะครับ ด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทดจังหวัด
ตรงโซนค่ะจะเป็นไม้มงคลใช่ไหมคะเป็นพวก
นครราชสีมา
น้
พาร่ำรวยเสริมดวง
อือฮะ
พวกรวยรายวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตรงโซนที่น้องกำลังเดินอยู่ก็จะเป็นพวกตระกูลไม้ป่านะคะ สักทองพยุงยางนามฮอกกานีอะไรเงี้ยค่ะพวกไม้ป่า อันนี้ก็จะเป็นต้นมอนสเตล่านะคะ อันนี้แค่นั้นเองเหรอ อันนี้จะเป็นต้นมอนสเตล่าอันนี้ก็จะเป็นต้นสักทอง มอนสเตล่ากันเลย
ใบสัก
อ๋อไอ้บอลมันอยากได้เอาไปวาง ไอ้นั่นอยู่นี่
เนี่ยทำไมของเขาเป็นสีเขียวทำไมที่บ้านเรามันเป็นสีเหลือง
จริงอะ
อันนี้อะไรอ่ะซานาดู
น้องคะตรงนั้นโดนแดดไหม
ไม่โดนเลย
เหรอ เออก็แปลกดีนะเพราะปกติอะค่ะถ้าเนี้ยมันจะต้องขึ้นเขียว แต่ในกรณีที่ว่าออกเหลืองอะค่ะ อาจจะโดนแดดเยอะเกินไปทำให้สีใบ
ใช่อันนี้อยู่บ้านล้วนๆไม่เคยออกไปเที่ยวนอกบ้านเลย
แฉะ เออมันไม่มันหนูอยากให้มันเป็นสีแบบ สีเขียวใช่ไหม
มันออกเป็นแบบเขียวอ่อนอะมันเขียวอ่อนอะ
มันเป็นลูกมันเลยกลายพันธุ์ป่ะวะเพราะว่ามันโตมาแล้วผมแยกกระถางไปจนตอนนี้ก็ต้นมันกลายเป็นแบบอย่างนี้แล้ว
ไม่รู้อะ ค่ะ ก็น่าจะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
แต่มันก็ แต่ว่ามันก็เลยเหลืองไง
ค่ะ
หรือเปล่าสีมันเลยอ่อนกว่าตัวแม่ไอตัวตอแม่มัน
มีส่วนเหมือนกันค่ะไม่งั้นน้องลองเอาปุ๋ยใส่ดูนะคะเผื่อมัน
อืม ผมใส่ทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด
ใส่ทั้งปุ๋ยใส่ทั้งอะไรใช่ไหม บำรุงแล้วใช่ไหมแต่ยังออกเหลืองอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
น่าจะเกิดการกลายแล้วค่ะทีนี้
น้องผมก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะ
ค่ะ
แต่ว่าสีนี้มันสวยเนาะ
มันเหลือง เนาะ
ถ้าธรรมชาติมันต้องเป็นสีเขียวค่ะน้อง
แล้วมันต้องเข้มด้วยนะ
ใช่ใช่เห็นไหม
สวยมันแบบ
มันต้องเขียวมันก็เลยดูแบบ มันจะเขียวอ่อนแค่ในกรณีที่ว่ามันเป็นใบอ่อนที่แตกมาใหม่เท่านั้น
อ่าใช่ใช่ไหมฮะเอออย่างเงี้ย
นี่พออายุใบมันได้มันก็จะขึ้นเขียว
เอ้ยของผมสีมันจะประมาณนี้ตลอดอะ
อืม
ยันโต
อ่าหนูครับ
ค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะยังไง
แต่ว่าวาสนานี่พี่มีต้นใหญ่ๆไหม
มันเป็นเพราะอะไรใช่ไหม น้องคะเบอร์ไซส์ใหญ่พี่ขายไปหมดแล้วที่พี่สูงประมาณจากพื้นถึงประมาณหัวไหล่อะค่ะ
อ๋อ โอ้เนี่ยกำลังหาเลยอะผมกำลังหาอยู่เลย
ไซส์นั้น น้องคะน้องสนใจเป็นต้นหมากแทนไหม
เอาไปแล้วว่าคราวที่แล้วเอาไปแล้วอ่ะ
เอาไปแล้วเนาะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่น้องไตเติ้ลอยากทำคลิปอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ลองให้โอกาสเด็กๆดูอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Channel เฮียสารพาตะลุยกันด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะให้น้องไตเติ้ลพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ